สวัสดีครับ สหายที่รักทุกท่าน มาแล้วครับ ต้มเนื้อเปื่อยฮะ เราจะมาชิมกันให้ดูนะครับ เนื้อ มันๆเลยนะ มีเอ็นกรึบๆ หอมมาก หอมสายเนื้อนะ สายเนื้อได้รู้เลยว่ากลิ่นเนื้อ หอม โอ้สุดยอดครับ